ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยมได้ รับฟัง คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าสิ่งที่ ยั่งยืนและแน่นอนสองอย่าง สิ่งที่ ยั่งยืนและแน่นอน ไม่ เปลี่ยนแปลง ก็คือ ความตายของ สัตว์ทั้งหลาย ความตายของสัตว์ทั้งหลายนั้นเป็นของที่แน่นอน โลกจะผ่านมาหลาย พันปีหลายหมื่นปีหลายแสนปีหรือว่าเป็นโขเป็นขัดก็ตาม แต่ในอดีตก็มีคนตายด้วยกันทั้งนั้นแหละ ที่เราเห็นในปัจจุบันนี้ก็ มีตายกันอยู่ทุกวี่ทุกวัน ไม่มีวันจบสิ้น ฉะนั้นท่านจึงบอกว่าความตายนั้นเป็นของยั่งยืน ในตัวของสัตว์ทั้งหลาย เมื่อเรารู้ว่า ความตายเป็นของยั่งยืนไม่เปลี่ยนแปลงได้ สักวันหนึ่งเราก็จะพบกับ ความตายนั่นเอง แต่สิ่งสำคัญที่ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ย เราควรจะทำ กุศล เราควรจะให้ทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนา คือทำกุศลคุณงามความดีให้กับชีวิต ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ไม่ไปทำในเรื่องของเหลวไหล เพราะว่าความดีนั้นก็ส่งผลให้เราไปสู่ สุคติ ก็คือ ความเป็นมนุษย์ความเป็น ชาวสวรรค์ ถึงแม้ว่าการเกิดเป็นมนุษย์การเกิดเป็นเทวดาจะไม่ยั่งยืน แต่ปัจจุบันนั้นเราควรจะทำความดี เพื่อให้ถึงมรรคผลนิพพาน ส่วนทางผ่านนั้นจะได้รับสุคติ มนุษย์หรือสวรรค์ ก็แล้วแต่ ก็ยังดีว่าปล่อยชีวิตให้อยู่ไปวันๆ ไม่ทำกุศลแถมยังไปทำอกุศล ปล่อยชีวิตให้ว่างเปล่า อันนั้นก็น่าเสียดายเพราะว่าวันเวลาผ่านไป เราก็เรียกเอา ชีวิตกับวันเวลาที่ผ่านไปนั้นกลับมาไม่ได้ และที่น่าเสียดาย ชีวิตและวันเวลาที่ ผ่านไป เราก็ไม่ได้ฝังเอา กุศลธรรมความดีความงามเอาไว้ แถมฝังเอาอกุศลเอาไว้ ฝังเอาบาปเอาไว้ ชีวิต จึงไร้สาระ เมื่อเรารู้ว่าชีวิตของ สัตว์ทั้งหลาย มีความตายเป็นที่แน่นอนแล้ว สิ่งที่ดีที่สุดก็คือทำความดีให้กับตนเองให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ไม่ว่าความตายจะถึงเราวันไหน แต่เราได้สะสมบุญบารมีเอาไว้ดีแล้ว ก็จะไม่เสียดายวันเวลาที่ผ่านไป สิ่งที่ ยั่งยืนแน่นอนในประการที่สองก็คือ พระพุทธพจน์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้น เป็นของที่แน่นอน เป็นของที่ยั่งยืนแน่นอน เมื่อเราประพฤติปฏิบัติตาม คำสั่งสอนของ พระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว สิ่งที่เราจะได้ก็คือ ทำให้เรา ได้เข้าถึงมรรคผลนิพพาน ในที่สุดนั่นเอง ฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าพุทธพจน์นั้นเป็นของแน่นอน เป็นของยั่งยืน เป็นของที่เมื่อเรานำมาประพฤติปฏิบัติแล้ว ก็จะทำให้เรานั้นได้ เข้าสู่มรรคผลนิพพานได้ เราก็จงประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา เพื่อให้ชีวิตของเรานั้น ได้รับประโยชน์สูงสุด ในทาง พระพุทธศาสนานั่นเอง อาตมาภาพนำมาเจริญพรให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาเจริญพร